โอมสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์
มา มาแกะป้ายกันดีกว่าครับ ผม simulate ละ ผมทำเป็นสิบรอบเนี่ยทำจนเร็วละ พอ save แม่งชอบค้างอยู่เรื่อยเลยคอมผมเนี่ย มา มาแกะป้ายกันดีกว่า ให้ลึกลงไปสองมิล เลย วางหน่อยครับ simulate ดูไม่ออกมันลึกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าดูมันลึกนะ โอเคครับ มาแกะกันเลยดีกว่า เช้าละ เสียงดังหน่อยนะครับ ขอโทษครับ ตื่นมาทำงานเลย ไม่อาบน้ำอาบท่าเข้าห้องน้ำอะไรเลย มาผมปรับเครื่อง ซี เอ็ม ซี แล้วติดฐานละ เดี๋ยวปรับแกน Z เป็นศูนย์ โอเคครับ เริ่มกันเลยดีกว่า เปิดเครื่องแล้วปิดไมค์กัน โอเค เอาไฟล์เข้ามากัน อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ เก็บไปไหนวะ เจอละ นี่มาแล้ว มาตัดกันเลยดีกว่า เพเลยนะครับ เครื่องทำงานที่มาดู งานกันครับ โอ้โห เลย เนี่ย ตัดเป็นมนแล้วเปล่าเนี่ย เลยไปหน่อยแล้วแม่ครับ หลังทำกรอบเหลี่ยมแล้วครับ เลยไปนิดนึง เป็นล้อเลียนแล้ว พลาดไปนิดนึง ยังไงเด็กๆทำกรอบก็อย่าทำมนนะ คำนวณยากเหลือเกิน แต่บางคนอาจจะคำนวณง่าย ลองดู ทีนี้เนี่ยเครื่อง หัวเข็ม โอเคครับ เดี๋ยวคอยมาดูกัน ผมสั่งไม่ลึก อ๋อ ตอนที่ เขียนใน เขียนใน artcam มันลึกน้อยอะผมมองมิติไม่ชัด ลืมกดให้มันยุบลงไป ได้แค่เส้น ไม่แค่สามเหลี่ยม เดี๋ยวมาดูงานกัน ตอนนี้จะแกะเสร็จแล้วครับ ผมวัดขนาดได้เป๊ะได้อะไรหมดเลย แต่ผมลืมกดให้มันแกะด้านใน ลืมกดให้แกะด้านในตัวหนังสือ เพราะมันบางมากจัดคอมผมเล็กด้วยมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย ก็เลยได้แค่หลายเส้น <laughs> ลืมกดอีก เนี่ย ในนี้มีประมาณสิบกว่าไฟล์ตัวหนังสือหนึ่งก็ไฟล์หนึ่ง ทำรวมกันแล้วแม่งแบบปวดหัวเหมือนกันต้องคอยระวังทีละขั้นตอนคอยจดเลยคนนี้ถ้าเกิดทำหลายไฟล์เนี้ยประมาณสิบ สิบสองไฟล์ได้ แล้วก็ ทีหลังไม่ทำกรอบเหลี่ยมละไอ้ไปทำกรอบมนแล้วแม่งคำนวณยากตรงเนี้ย เราก็ได้แค่วัดตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ต้องมาคำนวณแบบกะ ระยะเอาเองว่ามันจะ โดนไหมอะไรเนี่ยเนี่ยแต่ตรงนี้ <laughs> พลาดไปหน่อย ก็ไม่คม ก็ แล้วทำก็เริ่มชำนาญขึ้น ขนาดเริ่มเป๊ะขึ้น ความลึกสองมิล เดี๋ยวเราดูกันจะเสร็จแล้วครับ เหรียญแล้ว ลืมกดให้แบบ ให้ตรงนี้มันยุบลงไปเนี่ยกลายเป็นแค่เส้นเลยผม ลืมครับแต่ก็สวยดีครับ ฮัลโหลก้าวของครับ จะเสร็จแล้วครับจบงานเก้าเหรียญ สวนอาหารเก้าเหรียญนะครับไปกินข้าวบ้านแม่ผมแล้วครับ ขอจบงานครับป้ายร้านเก้าเหรียญนะครับ โอเคครับก็สวยดีนะไม่ต้อง ไม่ต้องแกะข้างใน ทีแรกผมแกะข้างในแต่ผมลืมกดให้มันยุบลงไป แต่เขาเป็นอย่างนี้ก็สวยดีนะ ทีหลังไม่ทำแล้วป้ายมนทำป้ายเหลี่ยมแล้วป้ายเหลี่ยมแล้วขอบมนนิดนึง ไม่เอาละ <laughs> ไม่คำนวณความเผื่อยากจังเลยช่วงนี้ ไอ้ช่วงมันดึงดึงเนี่ยหลุดไปโอเคครับก็จบร้านป้ายเก้าเหรียญอันนี้แกะครั้งแรก แม่โทรมาถ้าเกิดเป็นเลขเก้าไทยก็จะสวยนะเดี๋ยวเจาะรูตรงนี้ตรงนี้ แล้วไปห้อยตามบานประตู เดี๋ยวใส่สีทองให้ด้วยครับใส่ตามร่องเป็นสีทอง โอเคครับ ขอจบงานแล้วครับ <laughs> ใครจะสั่งแกะป้ายง่ายๆหรือป้ายใหญ่ ถ้าเกิดยังไงผมจะตัดทีละตัวแล้วก็มาติดติดมันจะเด่นกว่า แล้วก็ ก็ <laughs> เดี๋ยวผมก็สบายเดี๋ยวแบบว่า ตัดทีละตัวแล้วมาติด อันนี้เขียนทีเดียวข้อผิดพลาดอะไรมันเยอะแยะแต่ก็สบาย ก็ต้อง ก็ยังไงก็ได้ถ้าเกิด เขียนทีเดียวเลยผมก็ จะ เนียบที่สุด เป็นขั้นตอนที่สุด มันจะได้มาสวยๆแต่ถ้าเกิดทีละตัวผมแกะทีละตัวแล้วก็มาติดติดติดตรงสือเด่นด้วยแล้วผมก็สบาย ได้หมดเลยครับมันก็ <laughs> แล้วแต่ลูกค้าชอบ ครับเดี๋ยวเจาะรูให้แม่ก่อนลงสีทอง อย่าไปให้นะแม่ครับ <laughs> ทำให้สวยโทษทีครับ พ่อหลวงรักขอครับขอจบงานร้านสวนอาหารข้าวเหรียญครับ <laughs> ตื่นมาไม่อาบน้ำเลยเขียนโปรแกรม สั่งงาน ซี เอ็ม ซี เลยครับหลวงรักขอครับ ตอนนี้โน้ตใส่สีทองลงไปโอ้สวยเลยเด่นเลยครับ ใครสนใจ สั่งป้ายห้อยได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าราคาแล้วแต่เลยโน้ตทำให้เลย ก็เดี๋ยวทำให้พี่ชายร้านข้าวหมูปลาเถอะครับ พ่อค้าแม่ค้าพาสบูดก็แผ่นไม่เท่าไหร่หรอกนะขอแค่ค่าพาสบูดแล้วกัน แล้ว ค่าแรงแล้วแต่พ่อค้าแม่ค้าจะให้ผมนะครับ อยากเนี่ยที่ ที่ศึกษาเรื่องนี้ก็อยากทำป้ายให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ มีพระคุณกับผมมากเลยพ่อค้าแม่ค้า โอเคครับ ยังไงอยากได้ป้ายเล็กๆไปห้อยร้านตามตลาดนัดหรืออะไร ก็คุยกับป้ายใหญ่คุยกันได้ครับทำหมดครับเนี่ยสวยเลยง่ายๆนะ แล้วก็ใส่ทองไป โอ้โหเด่นเลยดูไฮโซเลย เดี๋ยวด้านหลังผมใส่ให้อีกอะด้านหลังยังไม่ได้ใส่ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเจาะรูให้ ใส่เชือกใส่ อะไรให้ไปห้อยที่ร้าน โอ้โห แค่นี้ก็ดูดีมีสไตล์ มีชาติตระกูล โอเคครับ เราทำให้สวยขอโทษครับ เดี๋ยวใส่ทองด้านหลังให้แม่หน่อยครับ ติดต่อมานะครับ ข้างของครับ ใส่ทองนะ ดูดีมีชาติตระกูลเลยใส่ทองเข้าไป แวบครับแวบครับ ครับ ส่องให้ดูความทองของ ดูดีมากนะทองเงาดูดีนะ นี่ครับผมส่องให้ดูใกล้ๆใส่ทองเข้าไปแล้วดูดีไฮโซไงก็ไม่รู้ เหมือนถ่ายครั้งที่แล้วดู ต้องมาดู ดูดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาบน้ำไป เปิดร้านวาดรูปแล้วเอาป้ายไปด้วยรับทำป้ายด้วยเอาเก้าเหรียญเป็นเนี่ยเป็นตัวอย่าง โอเคครับรับทำป้ายด้วยนะครับโอ้ใส่สีทองไปก็ดูไฮโซเลย อืมโอ เคครับยังไงมาดูป้าย ตัวจริงที่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะครับเดี๋ยวผมอาบน้ำไปเปิดร้านแล้วไปวาดรูปด้วย โอเคครับ ทุกคนจะได้เห็นป้ายจริงนะเดี๋ยวใส่สีทองด้านหลังด้วย ยังไงแม่มาบิ๊กซี มารับงานนะครับ อันนี้ผมก็เก็บไม่เนียบเท่าไหร่ แต่ต่อไปผมเนียบแล้วเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเดี๋ยวตรงตัวหนีบนี่ก็ยุบไป ทีหลังเอากระดาษมา บังก่อนแล้วค่อยหนีบลงไป ก็มีถลงถลอกบ้างอะชิ้นแรก แกก็ใส่ทองเลยนะเดี๋ยวได้ไปวาดรูปข้างนอกกัน โอเคค่ะ ยังไงสนใจติดต่องานมานะครับ ทำไมด้านหลังสวยกว่าด้านหน้าวะเนี่ย ผสมทองไว้ ไม่รู้กันแล้วแต่คนชอบมีสไตล์สไตล์ไทยไทย สไตล์สากลครับ อย่าเจาะรูครับ ผมทำเสร็จแล้วลองห้อยดูไหม เก้าเหรียญนะครับก็ โอเคครับ ทอง ถ้าเป็นอีกด้านก็ โอเคครับชอบด้านไหนก็ น่าจะเขียน เปิดปิดอะไรเนี่ยปิดอะไร <laughs> ให้แม่ด้วยนะ โอเคครับ โอเคขอจบงานครับ ชอบแบบไหนก็สั่งได้ครับ ถ้าเกิดเป็นป้ายร้านก็โอเคเลยนะ เล็กๆแบบป้าย ร้านค้าแบบ ตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับคุยกันได้ครับ ค่าพาสวูดเป็นหลักครับแล้วก็ค่าแรงผมคุยกันได้ครับแล้วแต่พ่อค้าแม่ค้าเลยครับ <laughs> ครับขอจบการทำป้ายครับใครสนใจติดต่อมานะครับ เออครับครับไอ้เจ้าแพรวาเด็กอยุธยาโทรมาพี่ไป วาดรูปไหมเนี่ย โอเคไม่รู้ครับเจอกันที่งานนะพี่น้องก็รั่วๆแถวนี้นะเดี๋ยวไปวาดรูปก่อนที่บิ๊กซีอันบุรีครับ ใครสั่งงานโทรมานะครับ
โอมสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์